ผลงานของ SBANG ใน กว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาครับ เราสร้างโรงไฟฟ้ามาแล้วมากกว่า สิบห้า โครงการ มีทั้งโครงการที่เป็นทั้งโรงไฟฟ้าชีวมวล โครงการที่เป็นโรงไฟฟ้าขยะ มีทั้งโรงไฟฟ้าที่เป็นขนาดเล็ก สอง เมกะวัตต์ จนไปถึงโรงไฟฟ้า สิบ เมกะวัตต์ มีโรงไฟฟ้าที่เป็นผลิตไฟฟ้าอย่างเดียว แล้วก็มีอีกหลายๆโรงไฟฟ้าที่เป็นลักษณะของการผลิตไฟฟ้าและก็ไอน้ำ หรือที่เราเรียกว่า Cogeneration ด้วย และอย่างปัจจุบันโครงการที่ SBANG กำลังทำอยู่ มีขนาดของการผลิตไอน้ำ ห้าร้อยยี่สิบ ตัน และมีการผลิตไฟฟ้าถึง แปดสิบห้า เมกะวัตต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Cogeneration ขนาดที่เรียกว่าใหญ่มากๆเลยในประเทศไทย